ไอ้เหี้ยเล่นเลย13
ต้นหอมตีกูตาย
คุณฆ่าเพื่อนผมเหรอครับ
เล็งอะไร
อ่า
เล็งอะไร
เฮ้ยโอ้ ย
เฮ้ย
ว้าว
แค้นเกิดอะไร
เฮ้ยศัตรูรอบด้านศัตรูรอบด้าน อ่า
เฮ้ยไอ้กูยังไม่ทันซูมเลยมันยิงกูแล้วอะอะไรอะ
อุ้ย
รุมแล้วมันรุมแล้ว
คิดว่าแอบตรงนั้นจะรอด
ขอร้องล่ะเอาเพื่อนสิ
อ่า
ไปทำให้ได้สิ โอ้โหหัวแตกกลางอากาศเลย
เอาเพียงเหรอ
ตายแบบอ้อ
โอ้ย
โอ้ยอีเหี้ยตายกลางอากาศเลย
power ไม่พอ
เฮ้ยมันหลายทางไอ้เหี้ย
อืมมันไม่แม่นบอ
นี่ไงยืน
เฮ้ย ไอ้หน้าหลังอ่ะหน้าหลังอ่ะ
ไม้นายไม่รอดแน่
อ่า
เอาไงเอาไง
โอ้ยจากไหนวะเนี่ย
เฮ้ยระเบิดอะไรวะน่ะเออ
ระเบิดระเบ้อ
อืมโอ้ยศพกระเด็น
ทำไมเป็นแบบนี้
ว้า
เฮ้ย
แตก
มันนัดเดียวตายแล้ววะ
คุณทำเพื่อนผมเหรอครับ นี่ไง
เอาใครตกไปจากฟ้า อ่ะ
นี่ คุณทำเพื่อนผมเหรอครับ
避けられるものなら
ขอโทษครับ
避けてみなさい。
เฮ้ยจะตายก่อนพื้นนะ
避けられるものなら避けて。
เฮ้ย
โอ้ยกระเด็น
เพื่อนผมเหรอครับ
โอ้ยไอ
น่าจะกันชาติหน้า
เอาปลดอาวุธเมลีได้ไหมครับ
อุ้ยโอ้โห
避けられるものなら
โอ้เคต้นหอม
เหมือนพีบีแบบเอามีดจิ้มทีเดียวตายอะไรอย่างเงี้ย
避けられるものなら
ไอ้ เฮียไม่ตาย
No skill IQ 100
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นะ เฮ้ยมาดิมาดิ อุ้ย
เฮ้ยเป็นเหรียญล่อไงล่ะ
หัวเป็นรู
เฮ้ยมันยืนเฉยๆผิงยิง
ไว้
อ๋อ
อุ้ยผิดตายต่อหน้าเลย
ชักกระสุนอยู่
เฮ้ย
そうて急がないと。
เออ เล็งกันได้ไงเล่นเล่น เล่นแบบพวกเล่น เออเดี๋ยวนะ
เฮ้ยโอ้ยทำไมมันไม่ยิงโดนไอ้ฟิวว่ายิงโดนกู
อุ้ย สายรัว
ไว้ใครโดนตีตา
อ่า
ไว้ใครโดนตีตาเหรอครับ
แก
อ่ะ
อืม
โอ้ มันโดนแฟงเบดไอ้เหี้ย
อื
มันกู M7 มัน
ก็
ม
แฟงเบด
แฟรงค์เบดป่าทีเดียวตัวระเบิด
อุ้ย
อืมเข้าหัว
เดี๋ยวคิดว่ากันแน่มากกันเหรอ
เฮ้ย ดูอะ
装填、急がないと。
โอ้ยเฮียกูโดนเราเพียงคาด้วย
อื
เออ
ใบโคเวอร์มาหลายรอบแล้วนะ
ม excellent
ตีแรงจังวะ
装填、
เออ
急がないと。
อุ๊ย อาเกือบ
โอ
ยัก
装填、
้
急がないと。
อุ๊ย เพียงเล่นเราอยู่
装填、スナイパーがいるわ。装填、急が
เด็ก
避けられるものなら避けてみなさい。
โอ้ตาย
เฮ้ยเหี้ยยิงไม่โดนทั้งนั้นเลย
ไม่ไหวแล้วล่ะ
まずいって。
ขอโทษครับ อุ๊ยใครยิงเรา อาเรา
อ๋อ เกิดตรงนี้พอดี
ขอโทษเด้อเด้
ไม่
อืม
โอ้ ไม่
ไอผิงจะตายแล้วฟิว
ว่า เฮียอยู่ข้างบนหัวเลยด้วยว่ะ
โอ้โฮตัวจอ
อ่ะ
ว้า ใครยิงเพื่อนฉัน
กูมันเด็กกูเป็นเหยื่อล่อ
ฆ่าเพื่อนผมเหรอครับตายแน่อุ๊ยขอโทษครับ
急がないと。装填、
มาดี
急がないと。
อุ๊ยอือ
ไอ้เหี้ยอย่าใช้แกนลิงสิ
พิษ อุ๊ย หลังแตกนะ หลังแตกนะ
เฮ้ย
อุ๊ยหันมาทำไม
ไอ้แอบตรงช่อง
เฮ้ย อืมเอาไงดี
ยาเขากำลังโดนกันอยู่ยา
装填、急がないと。
เฮ้ยไอ้ฟิวไอ้พิง
装填、
แต่เขากำลังโดนกันอยู่
อุ๊ยอ้าวผิงขอโทษ ผิงขอโทษมาผิง
急がないと。
อุ๊ยเกือบแล้วอุ๊ยใครประกาศ
急がないと。
เอือ
そんな、玉切れ。
อ่ะ ลงไม่ทัน
ปลาทูลูปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจที่ใช้หนวดเสือ
飛ぶよ。
โอ้โฮพันตัวเหยื่อเลยเหรอวะ
เออ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
急がないと。
เฮ้ย
装填、急がないと。
นี่ไง
ไปเพียงโหกำลังจะช่วยเลย
อุ๊ย เฮ้ยใครมาฟาดเรากำลังจะเท่เลย
飛ぶよ。
แม่เรียกไปตากผ้าได้เลยนี่แม่เรียกไปตากผ้า
อะ
เอ้ยโอ้โห
นี่ไง
I shall pray for your soul. やるじゃない。
อุ๊ยหัวแตก
やばい
ทำไม AFK
ยิงฟรี
かも。
เหรอ
แม่เรียกไปตากผ้านี่
ขออนุญาต ตากผ้าทำไมตอนกลางคืนกลับมา
避けられるものなら避けてみなさい。
เฮ้ย
ไปโหเพียงไม่ตาย
อาอุ๊ยโอ้โฮตัวแตก
装填、急がないと。
คุณฆ่าเพื่อนผมเหรอครับเออ
装填、
โอ้ยล่วง
อ้าว อุ๊ยเจเฟย
飛ぶよ。
ว่า
必殺ショット。
โอ้ เดเวล
โอ้เช่ตายซะ ลงไปงั้นเหรอ เอาอยู่ไหน โอ้ย หันกล้องไม่ถูกสักที
อ่า
มันฆ่าเพื่อนผม
มันโลอ่ะไอ้ผิงมันโลอ่ะตดทีเดียวตาย
อืม อืม
เฮ้ยโอ้โห
I am blessed.
มาหลอกกันได้ โอ้ย จุดข้างบนเป็นจุดนับตีสินนะ
โอ้ย
อะไรเนี่ย
あなたの魂が救わ
เนี่ย
อืมฉลาดดีนี่ อ้าวหายไปไหนละ
หมายถึงใครอ่ะหมายถึงใครพูดถึงใครเลยครับ
ปะครับเอ้ยเขาเห็นเราแล้ว
เฮ้ยโอ้ยทำไมมันตีวืดวะ
เออเออ เป็นไปไม่ได้
私の手で。
โอ้ยพลาด
この調子でいきましょう。
ขอโทษครับ หมอข้างหลังข้างหลัง อุ้ย แล้วใครมาอยู่ข้างหลังเรา อ่ารอดแล้ว อุ้ย
นี่ไงกูอยากช่วยมึง ว้า
อือ
ยืนนิ่งทำไมยืนนิ่งทำไม
โอ้ยเหี้ยเลือดโล
อุ้ย
I shall pray for your soul.
เฮ้ยโอ้โหนี่ยิงแล้วเหรอ
เฮ้ยทำไม ปืนกูยิงไม่ตายอ่ะ มึงเลือด
ยิงแล้วเหรอครับ
เยอะเหรอเลือดเยอะเหรอ
เฮ้ย
ว้า
ฆ่าเพื่อนผมเหรอเฮ้ยแลกเลือด
ตายไปประกาศ
เออ เจี๊ย sniper 17เจเค
มีลี12
เล่นอะไรกันนี่
เฮ้ยเล่นแต่มีลีมึงหยิบมีลีมาตีกูเลยมา
เฮ้ย เฮ้ยแล้วมันเกิด
みんな最高だ
โอ้ยโดนเตะเลย
ね。
อ๋อไอผิงมันได้ skin ทุกคน
追い込まれる。
เฮ้ย
อะไรวะนะข้างบน
悪あがきしてやろうじゃないか。
จ๋าโจจังโกจังกุง
พุ่งไปเชีย อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
ผมรอดแน่ซูเปอร์ไอดอล
ซูเปอร์ไอดอลตัวชุดรองอุ้ยเกือบโดนแล้วก็ไม่มาเชียน เฮ้ยอุ้ย
装填する。
บังอาจ
装填する。
เอ
โอ้ยโยโยโยเฮ้ยไอ้
เฮ้ยอยู่เฉยดิ
私が追い込まれるなんて。
มันกำลังโดนกับอมเพียงอยู่
เอ้ยเอ้ย อืมเฮ้ย
โอ้ยมึงไม่ตายวะไอ้เจ้า
อุ้ยผิงหยุดเดินเฉยเลย
เมื่อกี้ขวายิงขวามันได้ภาษีดีกว่า
โอ้โหผิงหยุดเดินเฉยเลย
ฟิวฟิวฟิว
เออโอ้ยกูยิงมันก่อนก็ไม่ได้ มุมกำลังดีเลย
ไม่บอกกูอ่ะไปเลยเออฉันให้
อะ
พี่หมอกระโดดมาแล้ว
โอเค เนี่ยกูติดเลยพี่มึงไม่น่าร้องเลย
My name is Jeffrey
โอ้ วางเล็งตูดมันเลย เออถูกก็ตายอ่ะ
แล้วมันมีเวอร์ชัน Little Mermaid นะเมซี่ตัวช่างช้าโอ้
Happy happy
最高だね。
happy happy happy
Happy happy
กำลังเล็งฟิวอยู่เลย ก็ว่าอยู่เสียงเดินจากไหน
ฆาตกรเล็กโต อ๋อ
私を止められ
ไม่เห็นนะ
เดี๋ยวข้างบนอะไรวะน่ะ
ทำไมกูเห็นไอ้ปิ่งมันกระโดดแล้วกูตาย
โอ้ย
กระโดดซ้อนอะ
โอ้ยไม่ทัน
この調子でいきましょう。
คนญี่ปุ่นต้องร้องไห้แกต้นหอมของเขามันทำแบบนี้
เงยหัว ปล่อยปุ่ม control
悪あがきしてやろうじゃないか。
อุ้ย อยู่นิ่งอ่ะอยู่นิ่ง
อะไรของพี่อะไร
แล้วแบบ
มันต้องเข้ามากดมันต้องเข้ามาเล่นด้วยมากดความสมดุลน่ะไอ้ผิงมันโหดเกิน
อย่ามา
ถ้ามีคนล้มผิง
สักพักกูไปอยู่ทีมแล้วก็ผิด
นี่ไง
มันต้องมาล้มผิงไอ้เหี้ยผิงไอ้ทนายโหดเกิน
มึงก็หยุดเล่นหัวหอมได้ทีเธอขอร้อง
มา
โอ้
อุ้ยขอโทษครับ รอดแล้ว
เฮ้ยมึงหยุดเล่น sniper สักทีดีวะ
เดี๋ยว
โอ้ย
私を止められ
ไอ้เหี้ย
มันนัดเดียวตายแล้วไม่คนยิงนัดเดียวมันไม่ตายวะ
ผิงมันโหดกว่ากูอีก ผิงมันอัพเลือดเปล่า
ไม่สไนมันไม่เข้าสไนฟิว damage มันเบาพอดีไอ้เหี้ยมองไม่เห็นตัว นี่ไงฟิวยิงไป102 1,200อ่ะ
นี่กลับมึงกูไม่กลับมึงนี่กูไม่ใช้ต้นหอมตีแล้วนะกูใช้ปืนแล้วนะกู
เหยียดหยามนักดาบ
ความศักดิ์ศรีของนักดาบคือการเป็น
เฮ้ยรู้สึกภูมิกันมาแล้ว
装填する
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่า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 
装填する
แล้วเสียงกรี๊ด
ว้า
装填する
นี่กูสาใช้ skin กล้ามตูดแน่นๆโอ้โห
โอ้ยแล้วเอ้ย เต็มหัว
เดี๋ยวกูเห็นนะ
โอ้
装填する。
โอ้ย
ปีนปีน ไม่ใช่ตัวช่างช้าตัวเป็นอีกนะ
ち、一人か。
ตกตัวตายพวกต้นหอม
腕が鈍った。
อี
ไว้
くらい。
อ่า
โอ้งงกางเกงโง่เกงดีจ้า
していきましょう。
ตกตก
飛ぶよ。
โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยพิงไม่
ทำตกด้วย
最高だね。
ไมโครกันอ้าวอ้าวใครตกใครทำให้ตกน้ำเหรอ
เดี๋ยว
อืม
ち、
ไม่ใช่ตัวช่างช้าตัว
一人か。腕が鈍った。
อ่ะ
อีกนะ คุณฆ่าเพื่อนผมเหรอ คุณตายแน่
くらいな。
กินโอเมียนเอ
อ่า
ออ่ะ ทะลุหัวใจ
ทะลุหัว
อ่า ไม่ใช่ตัวช่างช้าตัว
บอย
悪あがきしてやろうじゃないか。
อ๋อหอ
อืม
อ่า
เจียเฟิง
เดี๋ยวมาเกิดอะไรข้างบนเนี่ย
เหี้ยลอยต่อหน้ากูเลย
ไอ้เจะติด
อุ้ยอ่ามาคิว
โอ้ยโอ้โหมันโดนสไนด์สองกันวัดพร้อมกันไอ้ปีเราต้องกันพร้อมกัน
ไม่ใช่ตัวช่างช้า เมซี่จ้า
装填する。
โถ่เอ้ย
เอ้ยเฮีย
เจียไฟไม่มี
装填する。
จะดิดปีเปิล
อุ้ย
私を止められはしない。
คนโหด อะไร
เกิดข้างหลังพอดี
จะดิดปีเปิล
ไม่ใช่ตัวช่างช้า
โอ้ย
ち、一人。
จีจีจีใช่
腕が鈍ったか。
มาแล้วโนบิตะถึงปืนไว้
เฮ้ย
เฮ้ยลงไปทำไม
เอากางเกงโอ๊ย
อืม ไม่มีใครหนีรอด จากเจียวเฟย
ไอโปบียายีเจ้าหลิงบงไม่หมุนดาเลีย
ผม control นะผม control ผม control ผม control
โก้จะเว้ยเออ
โอ้กูจะยิงมันตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
<chuckles>
หึ
เอาว่าก็ว่ากินสบู่
เชี่ยอะไร
เฮ้ย
เชี่ยอะไร
นี่ไงช่วยให้ฆ่าได้ฆ่าง่ายกว่า
อยู่ตรงไหนกันวะ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยไอ้โอ้เพียงข้างหลัง
装填する。装填する。
มึงเดินมันไม่ดูเลย
ไม่มี
ไม่ดีอะไรอ่ะ
เออแล้วไม่ยิงคนอยู่ข้างนอกยิงคนข้างใน
装填する。
กูบอกอุตส่าห์บอกไปแล้วนะว่าอยู่ข้างหลังไม่เชื่อกู
เอา คุณฆ่าผมเหรอ
หลังข้างหลัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ち、一人か。
ไดโจบุ
腕が鈍った。
นี่มันต้นหอมเวน
สวย
อ่า
蜂の巣にしてあげる。
โอ
นะโอ้ย
้
ไอ้ผิงมันจะเต็มแล้วหินมัน
ทำไม
ไว้
จะเต็ม
นี่
味方
30 แล้ว
อ่ะ
はいないのか。
เฮ้ยขอนัดเดียว อันนี้บอบูเลต
เชี่ยอะไรวะนะข้างบนน่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
อันนี้บอบูเลต เฮ้ยพี่แจ็คโอ้
เฮ้ย ไอ้ผิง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 โอ้โห เวบี้เกิลนี่
อะไรเนี่ย30 คิวคงไม่พอแล้วมั้งเนี่ยต้อง40
เอเค18 คิว
ไอ้ผีแม่งเก็บงานอ่ะ
เกิน โอ้ยมาต่อ
มึงรู้เหรอ โดนจนเบื่อแล้ว อ่ะ
เฮ้ย
เมจิตัว
โอ้ยงงงงงงจีจังโอ้ยไงกูดูเจ็บปวด
You did it!
一人
มันแอคชั่น
腕が鈍ったか。
โอ้ย
อุ้ยอ่ะ
I'll teach you a lesson.
โอ้ยอ่ะพี่สอง
เออเปิดเพลงบีทเพลงเปิดสองอ่ะโคตรมัน
Happy happy happy
โอ้ย
あなたの
happy happy
เอ้ยคนเหล็ก
อีคุณฆ่าเพื่อนผมแล้ว
Do you want
ปั๊บ
蜂の巣にしてあげる。してやろうじゃないか。暗いな。
โอ้โห
โอ้ยไม่ทัน
I'll teach you a
นี่เกมความเหลื่อมล้
อะไรวะ
ำว่าพี่อะไรเต็มไปหมดยิงไม่ตายสักที
暗いな。
เนี่ยกูหาคนอื่นไม่เจอเลยอ่ะ
จอยบอย
เฮ้ยอะไรกัน
ตาย
จากเมื่อกี้เหมือน Walking Dead เลยแบบซอมบี้จะลุมแดกกู
มาดิ
โอ้ยงยง
Teach you a lesson.
ไม่เห็น
แล้วมันต้องมีเสียง
อ๋อ
最高だね。
มันต้องมีเสียงก่อนเพลงอ่ะ มีไหม
味方はいないのか。
เฮ้ยโอ้โหวิ่งมาแล้วเจอ
ได้จ้าเดี๋ยวลูกนี้ให้ถอดรองเท้า
อ่า
味方はいないのか。
รักเลือดได้จ้าแม่ลูกมาแล้ว
เร็วหาอมเพียงอมเพียงเกิดแล้ว
เอี้ยเว้ยกูไม่ทันจะตายแบบนี้มั้งวะ
腕が鈍った。
อันนี้ยิงโดนหัว
ไม่ต้องโดนหัวกูก็ตาย
ไม่ใช้ทนาย damage 2,000บ้าง
โอ้ยไม่โดน
อะไร
たとえ敵でも
โอ้ยมาข้างหลังกูอีกแล้วกูขอร้องแหละ เอ้ย
กูไม่ได้มาข้างหลังไว้กูเกิดข้างๆมึงเว้ยเมื่อกี้
私を止められはしない。
ไอ้คนเหล็กมัน AFK อยู่อะ
หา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 
อุ้ย
เราฆ่ากันเจียเฟย
แล้วยิงยิงหาแล้วยิงยิง
คุณฆ่าเจียเฟยเหรอ คุณตายแน่
โอ้โหชุดอย่างเลยคนเหล็กชื่อเจ๋อเฟย
เฮ้ย อื
อุ้ย
ม
この調子でいきましょう。
อ๋อ กระสุนเข้าลำคอ
ว้า
私を止められはしない。
ขอโทษครับ อ่าไม่เห็น
เกมนี้ต้องเป็น e-sport แน่
เออ พี่จะบอก เฮ้ย
ち、
อยากไหนนะ
คุณฆ่าเจียเฟยเหรอครับ
腕が鈍ったか。
ๆ
คุณตายแน่
กูเกลียดการได้ยินเสียงแบบวิ่งมาต้อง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 เราตีกูตายอะ
เฮ้ยผิงยิงไร
装填する。
ยิงหมอกดีกว่า
装填する。やるじゃん。
โอ้ย
อุ้ย
เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
หย่อนกลางหัวมันเลยแหละ
ไอ้เหี้ยเกิดเหี้ยจัดอะ
เออ โอ้ยกูไหวแล้ว
อุ้ย
เหมือนกับว่าเพิ่งจะเลิก
มาดิ
happy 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 แล้วที
อืม happy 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 กระโดดกระโดด
happy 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 ตึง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 
เฮ้ยมาเกิดอะไรตรงนี้
happy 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 happy
แล้วเราถูกปืน อะไรเนี่ย
กูกำลังจะกินน้ำกูได้ยินเสียงกูก็รู้ชะตากรรมแล้ว
เสียงตักแตกตักแตกไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลย
อุ้ยเจ็บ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 
โอ้โหกี่ลิตรวะเนี่ย
อืม จริงแล้วมาจับมือกันดีกว่าเราเล่น อุ้ย
ขึ้นมาจากมือหน่อยครับ
เอ้ย
อุ้ย You did it! จับมือ
私を止められはしない。
นี่ ได้กระสุน skin ไทย
โอ้โห
ทำยี่อะไรทำยี่อะไร เฮ้ยอะไรอะ เกิดหลุม
เฮ้ยหลุมเหรอ
เอ้ย
มันไปยิงกันตรงไหนวะเนี่ย
เอ้ยมันล่อเหยื่อไอ้ฟิล์มมันล่อเหยื่อ
โอ้โห
ไม่เจอโอ้โห2,400 damage มือเลือดเท่าไหร่
กูเลือด2,000กูเก็บเลือดไงมึงหล่นลงมามึงไม่เห็นเลือดอยู่
ทำอะไร
เฮ้ยเอ้าไม่เห็น
ทำอะไร
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยยิงกันเยอะเกิน
この調子でいきます。
โอ้แม็กโม่ไอ้เหี้ย
แกทุกคนตาย
เฮ้ย
มึงเก็บเลือดแบบ 200%
あら、遊んでほしいの。
น่า
โอ้ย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 
私を止められはしない。
มันอยู่ไหน
หาไม่เจอหาไม่เจอ
โอ้
นี่แน่
ดูมันดิ
Double kill
มันไม่เอาอะไรที่มันทุบกูอ่ะ นั่นกูถือปืนนะเว้ย
เออเนี่ยมึงเอาโค้ดที่กูส่งในดิสเนี่ยไปกรอก
เจ็บ
อืมอุ๊ยไม่ตาย
私が追い込まれるなんて。
ไอ้เที่ยง
เอา
เป็นบีเทพมรณะกันเรื่องไงวะถือดาบไล่ฟันเลยนะ
อุ๊ยเกือบแล้ว
คอมโบคอมโบ
แล้วเรามาเกิดตรงนี้เนี่ย
แย่โลพอดี
この調子でいきましょう。
รอแล้ว เอ้ยหนุ่มเสื้อแดง
อ้าว
อุ้ย
ไอ้สัตว์กูก็นึกว่ามันร้อนแล้วไอ้เหี้ย
พยายาม พยายามได้ดี
最高だね。
ทำไมทำแบบนี้
jump scare
ทำไมทำแบบนี้
โอ้ย
悪あがき。
ทำไมทำแบบนี้
โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเห็นฉากฆาตกรรมแบบอัดหน้าเลยอะ
โอ้ ได้เกิดตรงหน้ากูเลยเวน
โอ้โห
信じられじゃあなたの魂の引きは。
โดนอะไรมั่งวะเนี่ยอ๋อโดนของเที่ยง
อุ้ย
ち、一人か。
คุณฆ่าผมเหรอ
腕が鈍ったか。
เอ้า เฮ้ยเขาอยู่ฐานแดง
แกฆ่าพ่อฉันจะฆ่าแม่แก
ฐานแดงปะเนี่ย
กูว่าอยู่หาไม่เจออยู่นี่เอง
โอ้ย
ฐานแดงกันนะดิ
この調子でいきましょう。
อุ้ยดีเดียว ฟังเต้
装填する。
ว่าตอนโดนยิงมันจะสโลว์อ่ะ เอ้า
อ่า
What the fuck
ตายคู่
มันตายคู่ได้ยังไงมันควรต้องคนใดคนหนึ่งตายไม่ใช่เหรอ กูงงมาก
私が追い込まれるなんて。
นั่นดิ หรือว่ามันแบบ อืม
โอ้ย
โอ้โห
อยู่ไหนวะไม่เห็น
กูแคมแคม กูแคมปิ้ง
โอ้ยกูลงมาแล้วนะ
ไอ้ จากไหนเนี่ย
ตอนกูแคมปิ้ง
โอ้
私を止められはしない。
โอ้โห โกรธคือโง่โมโหคือบ้า นะ
อะไรเยอะกัน
装填する。
ที่อยู่ฐานฟ้า
โอ้
ち、一人か。腕が鈍ったか。
เฮ้ย
เอ๊ะใครเห็นเคนจิบอก
อะ
しびれるじゃない。
กดผิด
ใครไปยิงอะไร
โอ้
ล้างโลก กดใครมา
蜂の巣にしてあげる。やるじゃん。
เอาแลกเลือด
เฮ้ย
อย่ามาเกิดแถวนี้
เก็บเลือดเก็บเลือด
เฮียนี่บับยาเวน
มึงไม่บัฟก่อน ไม่ได้แย่งบัฟ
เอ้า
เจออมเพียงพอดีแล้วก็เจอหมอก
แย่มาก
อะไรวะ กูเปิดก่อนนะ
祈りを捧げましょう。
มันต้องสลับอาวุธบ้างไงมันเป็น พยาจุดขายเกมเนี้ยสลับอาวุธ
ち
ไปมา
一人か。
โอ้
腕が鈍ったか。
เดี๋ยวก็ต้องลองแล้ว
最高だね。装填する。
เข้าหัวเลยเหรอ
อยู่ไม่อยู่ โอ้ย ต้องหลบระเบิดแล้วหลบเพียงอีกให้ตายเถอะ
เฮ้ยฟิวเค อ่าฮะ
You did it!
ち一人か。腕が鈍ったか。
ไอ้อมเพียงมาจากไหนเนี่ย
อุ้ย
อืม
เอ้า
แลกเลือดหาฟิวก่อนกูจะฆ่า
Yes!
ち一人か。腕が鈍ったか。
อุ้ย
装填する。
อืม อุตส่าห์ใช้ skin ลายพรางแล้ว เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห กระโดดเห็นเพียงพอดี
เฮ้ยโอ้โห ล่อซื้อ งั้นเรารู้แล้วว่าหมออยู่ไหน มาให้ทุบซะดี
くらいなくらいな。
เอ้ยเดินตามตั้งนาน
私を止められはしない。
โอ้ยไม่ทัน
たとえ敵でも。
สวัสดี
味方。
โอ้ยซองอีกให้ตายเถอะ
あなたの魂が救わ
ไปเจอฟิวแล้ว
くらいな。
Over there.
ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอยู่ เอ้ย
โอ้ยไอ้
I'll teach you a lesson.
やるじゃやるじゃ。私を止められ
ไม่ทัน
ไอ้มีที่ซ่อนนะไอ้เนี่ย
Next time.
มีไรเฟิลอย่างละ17ครับ